ไหนเอาไหน
เปิดตัว
ไหวพระไหวพระ
โอ้
โอเค
เฮ้ย จะไหนวะคลาสสิกแต่ว่ามันมาขัดเท่ได้ดิ
แมน เหมือนครับสารเราสิงานบอลลงใส่ถุงกระเป๋ามาเลย
เฮ้ย แล้ว
นี่เป็นไหนนี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเล่นดิมอส
เฮ้ย ไอ้บอสมันถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียดอกบอลดีกว่ากูอีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มอส ของแท้ได้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวรถชน
เหี้ย แน่ แอคเลย เฮ้ยเรามองหลังเข้าหรือเปล่า
เฮ้ย เรา
แล้วเราจะเอาลูกบอลเนี่ยใส่กระเป๋าตลอดเลยใช่ไหม
ใส่กระเป๋าตลอดครับ
อ๋อ
ไปสนามกับทุกวัน
อ๋อ อืม อืม
ถ้าอื่นไม่
เท่าไหร่รองเท้าตัวนี้
500 กว่าบาท
อ๋อถ้าเรายิงไปเข้าประตูเนี่ยท่าประจำเราเป็นยังไงท่าดีใจ
นี่ครับ
อ๋อ
ประตูได้แล้วก็สูดหายใจลึกๆแล้วก็รับอากาศครับ
ท่านี้เลียนแบบใครไหม
เนม่าครับ
หรือคิดเอง เนม่า
ครับ
อ๋อก็คือเราชื่นชอบทางเนม่าเหรอ
ครับผม นะเก่งมากเก่ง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  ไอ้ตกไอ้ตกเอาสักร้อยลูก ต้องเนาะไอ้ตก
แล้วเราทำไมถึงชอบแต่งตัวคล้ายเหมือนเคยจากที่คนดูคลิปอะก็คล้ายเหมือนคนเหมือนเร่ร่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยทำไมเราชอบ
อ๋อคือทำงานเก็บขวดครับแล้วก็ถึงเวลาก็
อ๋อ
เก็บขวดตามที่สนามเห็นในโฆษณานักกีฬาเขาเก็บขวดตรงชายหาดก็เลยทำตามครับ
อ๋อใช่ไหมก็เหมือนทำตามโฆษณา
ครับ ครับ
อ๋อแต่ยืนยันก็คือสติเราดีทุกอย่าง
ครับสติดีครับ
อืมแต่เราชอบฟุตบอลเฉยๆ
ชอบครับ
มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักเตะฟุตบอล อาชีพ
มีครับ
อ่าเราเดาะบอลได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมากสุดเท่าไหร่
ถ้าตั้งใจเนี่ย ก็ 5,000 นะครับ
5,000 ครั้งนี่นะ
ครับผม
ไม่ตกเลย
ตกครั้งเดียวครับ เพราะวันนั้นฝนตก
จากที่เราเดาะบอลแล้วก็มีคนถ่ายคลิปเราไปลงในโซเชียล ลง TikTok นะฮะ มีคนชื่นชมเรามากเลยเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ก็ขอขอบคุณครับ ก็ว่าจะพัฒนาต่อไปให้ดีครับ